สวัสดีค่ะ วันนี้มาทอดปลาอินทรีกันค่ะ ทอดอย่างไรไม่ให้อมน้ำมัน สีสวยน่าทาน ประหยัดแก๊สประหยัดเวลาค่ะ ถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการทอดปลา วันนี้แอนมีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ ไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่ตั้งกระทะให้ร้อน ทอดปลาแค่ประมาณ 10 กว่าชิ้น แอนใช้กระทะไซส์เล็กค่ะ ความกว้างของกระทะประมาณ 20 เซนติเมตรค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวคิง ลงไปประมาณ 2 ใน 3 ของกระทะ กะว่าให้พอดีกับเนื้อปลาที่เราทอดค่ะ ถ้าจะทอดให้ปลาออกมากรอบน่าทาน สีสวยกว่านี้ ให้เลือกใช้น้ำมันปาล์มค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนเต็มที่ใส่เนื้อปลาลงไปค่ะ หั่นปลาเป็นชิ้นหนาประมาณ1เซนติเมตร ทาเกลือให้ทั่ว แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ 15 นาทีก่อนทอด ทำให้เนื้อปลาแห้ง เวลาทอดจะได้ไม่กระเด็น ใส่เนื้อปลาลงไปให้เต็มกระทะ 10 ชิ้นนี้เป็นท่อนหาง แอนหั่นได้ประมาณ 10 ชิ้น ก็จะทอดได้ประมาณ 2 กระทะไซส์นี้ ให้ปรับไฟปานกลางถึงแรงในการทอดปลา ถ้าใช้ไฟอ่อนเกินไป ปลาจะอมน้ำมัน เมื่อใส่ปลาพอดีกระทะแบบนี้แล้ว ใช้ไฟปานกลางทอดไปเรื่อยๆ พอขอบปลาเริ่มเหลือง ให้พลิกกลับด้าน พลิกกลับไปมาประมาณ 2 รอบ กระทะใบเล็กแบบนี้ทำให้เราใช้ไฟได้สม่ำเสมอ ความร้อนสม่ำเสมอทั่วกระทะทำให้ทอดปลาออกมา สีสวยน่าทานและสุกทั่วถึงค่ะ ที่สำคัญไม่ทำให้ไหม้ในระหว่างทอดด้วยค่ะ เหลืองประมาณนี้คือใช้ได้แล้วค่ะ ชิ้นเล็กจะสุกไวให้นำขึ้นก่อนค่ะ ตักขึ้นผึ่งไว้ในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมัน เหลืองประมาณนี้เนื้อปลาจะไม่แข็งมาก กำลังน่าทานค่ะ น้ำมันที่เหลือยังสามารถทอดปลาได้อีก1ชุด โดยที่ไม่ทำให้เนื้อปลาดำเกินไปค่ะ ใช้กระทะใบเล็กแบบนี้ทำให้เราประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ ประหยัดเวลา เพราะว่าความร้อนเขาร้อนสม่ำเสมอ เราก็ใช้เวลาในการทอดไม่นาน แถมปลาที่ทอดได้ก็สีสวยน่าทาน แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ น้ำมันที่เหลือเราใส่ปลาที่เหลือลงไปทอดค่ะ ปลาชุดที่2นี้ให้เราปรับไฟลดลงนิดนึงด้วยนะคะ เพราะอุณหภูมิในกระทะตอนนี้มันจะสูงกว่าช่วงแรกค่ะ จะใช้เวลาในการทอดเร็วขึ้น ไม่นานเหมือนชุดแรก เสร็จแล้วก็มาจัดใส่จานค่ะ แอนทานพร้อมกับพริกน้ำปลาบีบมะนาวเยอะๆสำหรับปลาทอดชุดนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ไม่ยากใช่ไหมคะ หมดปัญหาในเรื่องของการทอดปลาค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ